ครับ สวัสดีครับ นะครับ มื้อนี้บ่าวจงพาเลาะเนาะ สิพานะครับพ่อแม่พี่น้องนะครับ มาเบิ่งนะครับ วิธีการนึ่งข้าวเหนียวดำเนาะ หรือว่าข้าวก่ำบ้านเฮานี่ละนะครับ ให้มันเหนียวนุ่มน่ารับประทานนะครับ มาเบิ่งวิธีการครับพี่น้องนะครับ วิธีการเนาะ นี่ละนะครับ เป็นข้าวก่ำนะครับเด้อ ข้าวก่ำลืมผัวนะครับ เบิ่งครับ เม็ดสวยครับ สีด้วยวิธีการเข้ากล้องนะครับ สีเข้ากล้องนะพี่น้องเด้อนะครับ สองนะครับ ก็คือข้าวเหนียวใหม่บ้านเฮานี่ละนะครับ ข้าวเหนียวใหม่เพิ่งจะเกี่ยวแล้ว แล้วก็สีเข้ามาเนาะนะครับ เดี๋ยวอธิบายนิดนึงนะครับ ตามปกติของข้าวเหนียวดำหรือว่าข้าวก่ำบ้านเฮานี่นะครับ ปกตินะครับ มันสิมีความแข็งอยู่ในตัวเองของมันอยู่แล้วนะครับ อีกอย่างหนึ่งก็คือนะครับ เฮาสีโดยวิธีการใช้โรงสีข้าวกล้องเนาะนะครับ ซึ่งมันเป็นการสีแบบกระเทาะข้าว กระเทาะเปลือกซื่อๆนะครับ บ่มีฮำ บ่มีข้าวปายเนาะนะครับ มันจะมีสารเคลือบนะครับ ที่มีสารอาหารหลายเนาะนะครับ เฮ็ดให้ข้าวนะครับ แข็งไปในตัวเองอีก เพิ่มมาอีกเนาะครับเนาะ ที่นี่นะครับ วิธีการที่เฮ็ดให้มันเหนียวนุ่มนะครับ ตามภูมิปัญญาของผู้เฒ่าโบราณเพิ่นมานั่นล่ะนะครับ เพิ่นแนะนำแบบนี้นะครับเนาะ วิธีการก็คือนะครับ ให้เอาข้าวนะครับ ให้เอาข้าวสองประเภทนี้มารวมกันในอัตราส่วน 2 ต่อ 1 นะครับ หลังจากนั้นนะครับ ให้เอาไปล้างนะครับ ล้างทำความสะอาด แล้วก็ค่อยหม่าไว้นะครับ หม่าไว้คืนหนึ่ง ยามมื้อเช้านะครับ ยามมื้อเช้าก็ค่อยทำการนึ่งเนาะนะครับ อ่ะ วิธีการนะครับ 2 ต่อ 1 ก็ตักได้พี่น้อง ตักตวงแบบธรรมดานี่ละนะครับ สองถ้วย ข้าวขาวสองถ้วยนะพี่น้องเด้อนะครับ ข้าวดำหนึ่งถ้วย เนี่ยนะครับ เรียบร้อย ส่ำนี้แหละพี่น้องนะครับ ค่อยเอาไปล้างครับ บัดนี้ จากข้าวขาวมันก็สิกลายเป็นข้าวดำทั้งหมดเด้อพี่น้อง ที่ตรงนี้นะครับ สิเอาไปเฮ็ดขนมหรือเอาไปนึ่งกินนะครับ กะนะครับ สามารถเฮ็ดได้วิธีการนี้ได้เนาะนะครับ เนี่ย เราเอาไปล้างพี่น้องง่ายๆครับ มาเบิ่งทางนี้พี่น้อง บัดนี้นะครับ สำหรับนะครับ EP ที่ผมเฮ็ดที่ผ่านมาเนาะนะครับ เป็นรีวิวการดำนาแหน่ การเบิ่งท่งนาเนาะ ตัวนี้ล่ะเป็นข้าวก่ำเนาะ ลืมผัว ข้าวใหม่ปีนี้ได้ประมาณ 40 สอบพี่น้องนะครับ 40 สอบ ผมสีทดลองเอาไปขายแล้วนี่ 10 กว่าสอบนี่แหละนะครับ เอาไปให้พ่อเฒ่าแม่เฒ่าขายนะครับ สิเหลืออยู่ประมาณ 28 สอบเนาะ ปีนี้นะครับ ท่านใดที่ต้องการนะครับ เมล็ดพันธุ์เด้อนะครับ ประสานมาทางนี้ละ ช่องบ่าวจงพาเลาะเนาะ หรือต้องการข้าวสารนะครับ ที่สีแบบข้าวกล้องแล้วนะครับ กะนะครับ สนใจกะทักมาได้เนาะ ในช่องนะครับ บ่าวจงพาเลาะ แล้วกะเบอร์โทรกะ 0958422028 นะพี่น้องเด้อนะครับ ใกล้สิเบิดแล้วเด้ปี หลังจากที่เฮาผสมข้าวในอัตราส่วน 2 ต่อ 1 แล้ว เฮามาล้างนะครับพี่น้องเด้อนะครับ ล้างทำความสะอาดนะครับ เศษดินเศษหิน แล้วก็ข้าวที่มันปนมานะครับ อาจจะเป็นเศษข้าว เศษหมากอิหยังต่างๆ ให้ข้าวเฮาสะอาดนะพี่น้องเนาะ เห็นบ่ครับ ฟูขึ้นมาแล้ว คือจั่งเฮาหม่าข้าวธรรมดานี่แหละครับ ทำความสะอาดนิดนึง ล้างจักสองน้ำพอพี่น้อง เนี่ย เริ่มออกสีมาแล้วพี่น้อง เริ่มจะเป็นสีข้าวก่ำแล้ว หลังจากนั้นนะครับพี่น้องเด้อนะครับ แช่ทิ้งไว้ 1 คืนนะครับ หม่าทิ้งไว้นะครับ ประมาณ 8 ชั่วโมงเนาะ EP ต่อเนื่องนะพี่น้องเด้อนะครับ หลังจากที่นะครับเฮาได้ทำการหม่าข้าวเนาะ ในช่วงหัวแลงนะครับ ก็คือในอัตราส่วนนะครับ 2 ต่อ 1 นะพี่น้องเด้อนะครับ ข้าวขาวนะครับ ข้าวขาว 2 นะครับ ข้าวก่ำ 1 เนาะ ต่อไปนะครับเป็นกรรมวิธีการนะครับ เบิ่งน้ำพี่น้องนะครับ น้ำกับข้าวมันเริ่มเป็นสีก่ำสีแหล่แล้วนะพี่น้องเด้อนะครับ มาเบิ่งวิธีการนึ่งข้าวเด้อพี่น้อง ประเทศนี้นะครับ ขั้นแรกนะครับ ก็ทำการนะครับ เอาน้ำใส่เนาะ บ่ให้หวดนะครับ บ่ให้ข้าวมันติดหวดเนาะนะครับ บ่ให้ข้าวมันติดหวดนะครับ ก็เทข้าวนะครับ เทข้าวที่เฮาหม่าไว้นะครับ ลงในหวดเนาะ นะครับ เป็นครัวซิงค์เนาะ ก็สิสบายแน่พี่น้องนะครับ เฮาก็ล้างนะครับ ล้างเอาข้าวนะครับ ที่มันติดอยู่ในคุมาข้าวเฮานี่ลงไปเบิด ลงพี่น้องเบิดครับ หลังจากนั้นก็นะครับ เอาน้ำนะครับ ให้วนๆ นะครับ ปรับข้าวให้ทั่วเนาะ บ่ให้มันติดหวด เคล็ดลับเด้อพี่น้องเด้อ บ่ให้นะครับ ที่บ่อยากให้หวดมันไหม้เร็ว เพราะว่าเฮานึ่งแก๊สหรือว่านึ่งฟืนเนาะ เอาน้ำใส่ข้างนอกพร้อมพี่น้องนะครับ ถนอมหวดเนาะ ให้น้ำออกแป๊บหนึ่งก่อนนะครับ น้ำออกแป๊บหนึ่งครับ หลังจากนั้นก็นะครับ เฮาค้างหม้อไว้เลยพี่น้องเด้อ น้ำเดือดแล้วครับตอนนี้นะครับ น้ำเดือดเรียบร้อยแล้วนะครับ วางปกติปึ๊บ โอเคแล้วพี่น้อง ปิดฝาครับบัดนี้ ปิดฝานะครับ ประมาณ 20 นาทีเด้อพี่น้องเด้อนะครับ 20 นาที เฮาค่อยมาปิ้นนะครับ ปิ้นแล้วค่อยเอานะครับ ค่อยเอาน้ำเนาะ หรือน้ำข้าวหม่าเฮานี่มาใส่พรมๆ ให้มันอ่อนนุ่มเนาะ อีก 20 นาทีเจอกันพี่น้องครับ ครับ หลังจากนะครับที่เฮาได้ทำการนึ่งข้าวประมาณ 20 นาทีพี่น้องเด้อนะครับ ต่อไปเฮาสิทำการพลิกข้าวนะครับ เนาะ พลิกข้าวแล้วก็เอาน้ำใส่นิดหน่อยนะครับ เพื่อให้ข้าวมันนุ่มและหอมนะพี่น้องเด้อ มาเบิ่งใกล้ๆ นำกันครับ อุ้ย อายข้าว อุ้ย หอมครับพี่น้อง ข้าวใหม่พี่น้อง ข้าวใหม่ ทีนี้มันก็เริ่มอ่อนแล้วครับ เดี๋ยวพลิกก่อนครับพี่น้อง พลิกให้มันทั่วก่อนนะครับ หลังจากที่เราพลิกให้ทั่วแล้วพี่น้องนะครับ เราใส่น้ำเนาะ ใส่น้ำให้ทั่ว เอา หลังจากนั้นนะครับ ทำการพลิกอีกหนึ่งรอบนะครับ แล้วกะนะครับ นึ่งต่ออีกประมาณ 10 นาทีพี่น้อง ปิดฝาเด้อนะครับ ปิดฝานึ่งต่ออีก 10 นาที เดี๋ยวมาชมผลงานการนะครับ การชิมเนาะครับ การส่ายเนาะ พี่น้องนะครับ หลังจากที่เฮาได้ครับทำการใส่น้ำเนาะครับ หรือว่าเซอะน้ำเนาะ ประมาณ 10 นาทีพี่น้องนะครับ เฮาก็ทำการนะครับ เตรียมอุปกรณ์พี่น้องเนาะ ไม้คันด้ามนะครับ กับหม่องส่ายข้าวเนาะ น้ำเส้นหนึ่งบ่ให้มันติดครับ มา บัดนี้ โอ้ หอมครับพี่น้อง โอ้ หอมครับ พูดอะ กินข้าวใหม่ บ่ธรรมดาพี่น้อง หอมแบบมัน โอ้ บ่ต้องบรรยายนะพี่น้องเนาะ กลิ่นหอมครับ กินข้าวใหม่กับข้าวก่ำ ข้าวลืมผัวใส่กัน โอ้ย นุ่มมือครับ เห็นบ่ครับพี่น้อง ถือว่าผ่านครับ สูตรนี้นะครับ สูตรบ่าวจงพานึ่งข้าวก่ำเนาะ ให้หอม ให้นุ่มพี่น้อง ใส่ประมาณนี้พี่น้องนะครับ ข้าวขาวมันก็จะกลายเป็นข้าวก่ำไปนำกันครับ เนาะ เพราะว่าโดยปกติแล้วนะครับ ข้าวก่ำมันมีความแข็งในตัวมันเอง แล้วก็ในการสีนะครับ ในการสีข้าวก่ำเนาะ เห็นบ่ครับ ผมจับมาให้เบิ่ง เดี๋ยวปั้นให้เบิ่ง สิกินให้เบิ่งจักปั้นหนึ่งพี่น้อง เห็นบ่ นี่มันปั้นติดมือนะครับเด้อ ความนุ่มครับ เพราะว่าเฮาสีแบบข้าวกล้องพี่น้องนะครับ สีแบบข้าวกล้องก็คือ มันกระเทาะออกเฉพาะเปลือกเท่านั้นนะครับ ก็คือสายสุขภาพพี่น้อง สายสุขภาพ สายนะครับ สายรักษาสุขภาพเนาะ ที่ป่วยเป็นโรคต่างๆนะครับ เป็นเบาหวานเป็นหยังก็กินประมาณนี้นะครับ เขานิยมให้กินข้าวกล้องเนาะ เดี๋ยวผมกินให้เบิ่งครับ อ่อนนุ่มพี่น้องนะครับ ถือว่าผ่านครับ นึ่งข้าวครับ แจ้งล่ะ กำลังสิแจ้ง สิได้ไปนะครับ หดผักกับเฮ็ดงานให้พี่น้องเด้อ เจอนี่ครับ ขอบคุณครับ หอม ข้าวก่ำลืมผัว เบิ่งปาก เบิ่งปากพี่น้อง
เอาไป
ที่มันของงาน